ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ชัมบาลา The Sacred Path of the Warrior ชัมบาลา หนทางอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบ เขียนโดยท่านเชอเกียมตรุงปะ แปลโดยพจนาจันทรสันติ บทที่ 18 จะปกครองอย่างไร แนวคิดเรื่องการปกครองโลกของตัวเองก็คือ การที่คุณอาจมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีวินัย โดยไม่ปล่อยปละละเลย และในขณะเดียวกันก็สามารถเบิกบานในชีวิตได้ด้วย คุณสามารถเชื่อมโยงการหาเลี้ยงชีพกับศาสนธรรมเข้าด้วยกัน การเดินทางของนักรบเพื่อค้นหาระบบธรรมชาติของความจริง และค้นหาจุดยืนของตนในโลกนั้น เป็นสิ่งที่ทั้งสูงส่งและสามัญในขณะเดียวกัน มันสามัญเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉับพลันและกระทบรุนแรงยิ่ง มันกระทบถูกต้นกำเนิดของคุณ คือตำแหน่งแห่งหนของคุณในโลกนี้ คือที่ที่คุณมาและที่ที่คุณอยู่ เหมือนดังกับว่าคุณกำลังเดินเล่นผ่านป่าในยามสนธยา คุณอาจได้ยินเสียงนกร้องและเหลือบแลเห็นแสงขมุกขมัวในฟ้า คุณอาจแลเห็นจันทร์เสี้ยวและหมู่ดาว คุณอาจชื่นชมในความสดฉ่ำของหมู่ไม้และความงามของดอกไม้ป่า มีเสียงสุนัขเห่าแว่วมาแต่ไกล มีเสียงเด็กร้องไห้และได้ยินเสียงรถหรือรถบรรทุกวิ่งอยู่บนทางหลวงเป็นครั้งคราว ในขณะที่สายลมโชยพัดผ่านใบหน้าของคุณ คุณก็อาจได้กลิ่นหอมสดชื่นของป่า และบางทีคุณก็ทำให้กระต่ายหรือนกตกใจตื่นหนีไป ในขณะที่ค่ำคืนคลืบคลานเข้ามา มีความทรงจำผุดขึ้นมามากมาย ความทรงจำถึงสามีหรือภรรยา ถึงบุตร คุณตา คุณยาย ความทรงจำถึงอดีตหนหลังได้กลับคืนมา คุณจดจำได้ถึงห้องเรียนแรกในวัยเด็ก ที่ซึ่งคุณเริ่มเรียนเขียนอ่าน คุณจดจำได้ถึงการคัดลอกอักษร I และ O M และ A คุณกำลังเดินอยู่ในป่าแห่งตราละ แต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าในป่าแห่งนี้ยังคงมีมนุษย์อื่นอาศัยอยู่แวดล้อม แม้กระนั้นเมื่อคุณเงี่ยหูฟังก็ได้ยินเพียงลำพังเสียงฝีเท้าของตน ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เสียงกิ่งไม้แห้งหักเมื่อย่างเหยียบลงไป เมื่อคุณเดินอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง โลกอันยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์นี้ คุณจะพบวิถีทางในการปกครองโลกของตน แต่ทว่าในขณะเดียวกัน คุณจะพบความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวอย่างลึกซึ้งอยู่ด้วย เป็นไปได้ที่โลกนี้อาจกลับกลายเป็นเวียงวังหรือเป็นอาณาจักรของคุณ แต่ในฐานะที่คุณเป็นกษัตริย์หรือเป็นราชินี คุณก็จะเป็นราชันผู้มีดวงใจแหลกสลาย แต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ที่จริงแล้วนี่คือหนทางที่นำไปสู่การเป็นมนุษย์ผู้มีใจเมตตาอารี และยิ่งไปกว่านั้น คือการเป็นอริยบุคคลผู้สามารถช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้สึกโดดเดี่ยวเช่นนี้เจ็บปวดยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่งดงามและจริงยิ่ง จากความเศร้าอันเจ็บปวดนี้เองที่ความปรารถนาจะกระทำการร่วมกับผู้อื่นย่อมบังเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ คุณจะตระหนักได้ถึงความพิเศษของตน คุณจะแลเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างซึ่งดีงามอยู่แล้วในการเป็นตัวของคุณเองอย่างนี้ เพราะเหตุที่คุณใส่ใจในตนเอง คุณจึงเริ่มใส่ใจในผู้อื่น ผู้ซึ่งได้ช่วยเกื้อหนุนการดำรงอยู่ของคุณ หรือผู้ซึ่งได้เดินทางสายนักรบ ผู้ซึ่งปูทางให้คุณได้เดินไปบนเส้นทางสายนี้ ดังนั้น คุณจึงรู้สึกซาบซึ้ง อุทิศตน และให้แก่สายนักรบคนผู้กล้า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ซึ่งได้ร่วมเดินทางสายนี้เช่นกัน และในขณะเดียวกัน คุณจะเริ่มรู้สึกห่วงใยผู้อื่น ซึ่งกำลังจะเริ่มเดินทาง โดยคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้สำหรับคุณ คุณจึงตระหนักว่าตนเองอาจช่วยผู้อื่นให้กระทำได้เช่นกัน คุณเริ่มแลเห็นว่ามีฤดูกาลดำรงอยู่ในชีวิตของคุณ เช่นที่มีอยู่ในธรรมชาติ มีวันเวลาสำหรับเพาะหว่านและสร้างสรรค์ เมื่อคุณหล่อเลี้ยงโลกของคุณและก่อเกิดความคิดใหม่และการท้าทายอย่างใหม่ขึ้นมา มีบางเวลาซึ่งรุ่งโรจน์และเต็มเปี่ยม เมื่อชีวิตเบิกบานออกอย่างเต็มที่ เต็มไปด้วยพลังและแผ่ขยายกว้างไกล มีเวลาซึ่งชีวิตออกดอกออกผล เมื่อสิ่งต่างๆได้ดำเนินมาถึงจุดสุดท้าย เมื่อมันได้บรรลุจุดสุดยอด และจะต้องเก็บเกี่ยวก่อนที่จะร่วงโรยไป และสุดท้ายยังมีเวลาอันหนาวเหน็บและว่างเปล่า วันเวลาซึ่งฤดูใบไม้ผลิของการเริ่มต้นใหม่ และดูคล้ายความฝันอันห่างไกล ลีลาของชีวิตเหล่านั้นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ มันสานทอตัวเองเข้าด้วยกัน ดังประหนึ่งวันและคืน มิใช่นำมาซึ่งข่าวสารแห่งความหวังหรือความกลัว แต่เป็นข่าวสารที่บ่งบอกว่าสรรพสิ่งเป็นเช่นไรตรงเนื้อแท้ ถ้าคุณประจักษ์ได้ว่าทุกๆลีลาแห่งชีวิตของคุณคือปรากฏการณ์ธรรมชาติ เมื่อนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องแกว่งไกว ไม่ต้องถูกดันขึ้นสูง หรือกดให้ต่ำลงโดยความแปรเปลี่ยนของเหตุการณ์และอารมณ์ ซึ่งชีวิตนำมา คุณจะพบว่าคุณมีโอกาสที่จะดำรงอยู่ในโลกอย่างเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลา และสามารถแสดงตนออกอย่างกล้าหาญและเต็มภาคภูมิในทุกๆสถานการณ์ โดยปกติแล้วดูคล้ายจะมีความขัดแย้งอยู่ระหว่างการหาเลี้ยงชีพและศาสนธรรม การหาเลี้ยงชีพนั้นคือการหามาซึ่งปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งยืนพื้นอยู่บนการลงมือปฏิบัติภารกิจการงานและความเบื่อหน่าย ในขณะที่ศาสนธรรมตั้งอยู่บนสิ่งที่เกินเลยออกไป เป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือสิ่งต่ำๆของคุณ แนวคิดเรื่องการปกครองโลกของตัวเองก็คือการที่คุณอาจมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีวินัยโดยไม่ปล่อยปละละเลย และในขณะเดียวกันก็สามารถเบิกบานในชีวิตได้ด้วย คุณสามารถเชื่อมโยงการหาเลี้ยงชีพกับศาสนธรรมเข้าด้วยกัน อาณาจักรซึ่งคุณปกครองอยู่นั้นก็คือชีวิตของตัวคุณเอง มันคืออาณาจักรภายในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะมีสามี มีภรรยาและลูกหรือไม่ก็ตาม ก็ยังคงมีโครงสร้างและรูปแบบบางอย่างดำรงอยู่ในชีวิตประจำวัน มีคนเป็นจำนวนมากที่รู้สึกว่าชีวิตโดยปกติแล้วตกอยู่ภายใต้การถูกบังคับตลอดเวลา เขาปรารถนาจะมีชีวิตอย่างอื่นที่แตกต่างออกไป อยากจะชิมอาหารอย่างใหม่ทุกๆขณะ ทุกๆมื้อ แต่ที่จริงแล้วจำเป็นที่จะต้องตั้งรกรากที่ไหนสักแห่ง ทำงานทำการและมีชีวิตตามสามัญ ซึ่งเต็มไปด้วยวินัย ยิ่งมีวินัยมากเท่าใด ชีวิตก็อาจเบิกบานได้มากขึ้นเพียงนั้น ดังนั้นรูปแบบของชีวิตคุณก็อาจมีความเบิกบาน มีศาสนธรรมได้ แทนที่จะเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ข้อบังคับเท่านั้น นั่นเองที่หมายถึงการปกครองอาณาจักรแห่งชีวิต แนวคิดเรื่องอาณาจักรในที่นี้ก็คือว่า ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยศักยภาพ ความรุ่มรวยและความดีงาม มีความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเกี่ยวกับความหมายของความรุ่มรวย โดยทั่วๆไปแล้ว รุ่มรวยหมายถึงว่าคุณมีทรัพย์มาก แต่ความหมายแท้จริงของรุ่มรวยก็คือ การรู้ว่าจะสร้างสภาวะการอันสูงส่งขึ้นมาในชีวิตได้อย่างไร นั่นก็คือคุณอาจมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารเพียง 20 เหรียญ แต่คุณก็ยังสามารถไขขานความรุ่มรวยของคุณออกมาสู่โลก ที่น่าสนใจยิ่งก็คือ ถ้าคุณเผอิญหลงทางอยู่ในทะเลทราย ไม่มีทั้งอาหารและน้ำดื่ม ถึงแม้คุณจะมีทองคำอยู่เต็มกระเป๋า คุณก็ไม่อาจกิน ไม่อาจดื่มมัน คุณก็ยังคงอดอยากหิวโหยอยู่ดี นั่นคือคำอุปมาอุปไมยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งร่ำรวยเงินทอง เขาคงจนปัญญาที่ไม่อาจดื่มกินมันได้ ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับหัวหน้าเผ่าอินเดียนผู้หนึ่ง ซึ่งไปพบแหล่งน้ำมันเข้าในที่ดินของตน ก็เลยร่ำรวยขึ้นมา เขาตั้งใจที่จะซื้ออ่างล้างหน้าและอ่างอาบน้ำมา 20 ใบพร้อมๆกัน เพื่อแสดงความอัครฐาน คนเราอาจจะใช้จ่ายเงินนับพันเหรียญ และก็ยังคงเต็มไปด้วยความไม่สมปรารถนาและความเจ็บปวดมากมาย แม้ว่าจะแวดล้อมไปด้วยสิ่งซึ่งสมมุติกันว่าเป็นความร่ำรวย เขาก็ยังไม่อาจมีความสุข แม้จากการกินอาหารสักมื้อ ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นไม่ได้อุบัติขึ้นมาเอง หากจะต้องปลูกฝังขึ้นมา คุณจะต้องได้รับมันมา มิฉะนั้น แม้ว่าคุณจะมีเงินทองมากมาย ก็ยังคงอดอยากอยู่เช่นเดิม ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะปกครองโลกของตน จงอย่าได้คิดว่านั่นหมายถึงการต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก หากแต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการใช้พลังในตัวคน พลังของปัจเจกชน ถ้าเสื้อผ้าของคุณเปื้อนฝุ่นผง ไม่จำเป็นต้องส่งไปให้คนซักเสียทันที หากจงซักมันด้วยตัวคุณเอง การทำดังนั้นไม่ต้องใช้เงินเลย แถมยังดีมีเกียรติอีกด้วย คุณใช้พลังงานและความพยายามเพื่อดูแลเอาใจใส่โลกของคุณเอง กุญแจที่ไขสู่ความมั่งคั่ง หรือกุญแจทองก็คือความรู้สึกเห็นคุณค่าในความยากจน หรืออาจกล่าวว่าไม่มีเงิน แต่ก็ยังคงรู้สึกดีๆอยู่ได้ เพราะเหตุที่คุณเข้าใจถึงความมั่งคั่ง ซึ่งมีอยู่ในตัวเองแล้ว นั่นคือกุญแจวิเศษที่ไขไปสู่ความมั่งคั่ง และเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การปกครองโลก การตระหนักถึงคุณค่าของความมั่งคั่งและร่ำรวยนั้น ก่อเกิดมาจากพื้นฐานของมนุษย์ผู้มีใจเอื้ออารี คุณไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาริษยาใครๆ ซึ่งมั่งมีมากกว่าคุณ ตามความหมายทางเศรษฐกิจ คุณอาจร่ำรวยแม้ว่าคุณขัดสนเงินทอง จุดหักมุมนี้น่าสนใจมาก และเต็มไปด้วยพลังในการที่จะจัดการกับปัญหาของโลก บ่อยครั้งทีเดียวที่ระบบการเมืองของโลกมักตั้งอยู่บนพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ถ้าประชาชนจนยากเขาก็อยากจะเข้าครอบครองเงินทองและทรัพยากรของผู้ที่มีมาก และถ้าประชาชนมีเงินมีทองมั่งคั่ง เขาก็อยากจะรักษาทรัพย์ที่มีเอาไว้ ด้วยคิดว่าการให้หรือบริจาคจะทำให้เขาขัดสนลง ด้วยจิตใจชนิดนี้ของทั้งสองฝ่าย จึงทำให้ยากที่จะคาดหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานใดๆขึ้น หรือถ้าเกิดมีขึ้นก็คงเต็มไปด้วยความโกรธ เกลียด และความรุนแรง เพราะทั้งสองฝ่ายต่างยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสำคัญ แน่นอนถ้าคุณอดอยากสิ่งที่คุณต้องการก็คืออาหาร ที่จริงแล้วอาหารคือสิ่งที่คุณต้องการ แต่ความปรารถนาที่แท้จริงของคนที่ต้องการก็อาจถูกปลุกเร้ากระตุ้นอย่างต่ำช้า สงครามซึ่งมีพื้นฐานอยู่บนการฉกฉวยได้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในโลก คนซึ่งมีเงินก็พร้อมจะยอมให้คนนับพันๆตายลงไปเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของตนไว้ และอีกฟากฝ่ายหนึ่ง คนซึ่งขาดแคลนก็พร้อมที่จะฆ่าฟันเพื่อนมนุษย์เพื่อข้าวสักเมล็ดหนึ่ง หรือเศษสตางค์ในกระเป๋า มหาตมะคานธีเคยเรียกร้องให้ชาวอินเดียหันมาใช้อหิงสาและตัดทอนวิถีชีวิตของต่างด้าว ซึ่งเกี่ยวพันกับทรัพย์และความร่ำรวยลง ด้วยเหตุที่ชาวอินเดียส่วนใหญ่สวมใส่เสื้อผ้าซึ่งทำโดยอังกฤษ ท่านได้เรียกร้องให้เลิกสวมใส่เสื้อผ้าของอังกฤษและหันมาทอผ้าใช้เอง การประกาศความเป็นไทยแก่ตัวเช่นนี้ เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งมีพลังมาก เป็นการค้นหาศักดิ์ศรีและความเคารพในตัวเอง ซึ่งไม่ได้มีพื้นฐานอยู่บนการมีทรัพย์สมบัติ ทว่ายืนหยัดอยู่บนภาวะการดำรงอยู่แห่งตน แต่ในขณะเดียวกันด้วยความเคารพที่มีต่อญาณทัศนะของคานธี อันว่าด้วยความไม่ก้าวร้าว ซึ่งท่านเรียกว่าสัตยาเคราะห์ หรือการยึดมั่นในสัจจะ เราจะต้องไม่สับสนปนเประหว่างหลักการของท่านกับหลักการของทฤษฎีอันสุดขั้วในการที่จะค้นหามรดกแห่งความมั่งคั่งในตนเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดทอนทรัพย์สมบัติและจุดมุ่งหมายในทางโลกเสียทุกอย่าง ถ้าสังคมยังจำเป็นต้องมีการปกครองและการควบคุมบังคับ ดังนั้นก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นที่ใครบางคนยังคงต้องสวมเสื้อชุดใหญ่ไปนั่งที่โต๊ะเจรจา และใครบางคนก็ยังคงต้องสวมเครื่องแบบเพื่อรักษาสันติภาพอยู่ สาระสำคัญอันเป็นพื้นฐานของคำสอนชัมบาลาก็คือ สิ่งอันประเสริฐสุดของชีวิตมนุษย์อาจประจักษ์ได้ภายใต้ภาวะแวดล้อมสามัญ นั่นคือปรีชาญาณพื้นฐานของชัมบาลา ซึ่งก็คือเราอาจค้นพบชีวิตมนุษย์ซึ่งดีงาม มีความหมายได้ในโลกนี้อย่างที่มันเป็น เป็นชีวิตซึ่งอาจรับใช้ผู้อื่นได้ด้วย นี่เองคือความร่ำรวยที่แท้จริงของเราในยุคซึ่งโลกกำลังเผชิญหน้าอยู่กับหายนะภัยจากนิวเคลียร์และความยากจน รวมถึงความอดอยากหิวโหย การปกครองชีวิตไว้บนโลกดังคนปกติ แต่ทว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นมนุษย์ ภาพของนักรบในโลกนี้จะไม่แตกต่างไปจากนี้ ในแง่ของการปฏิบัติ เราจะนำความเข้าใจถึงความมั่งคั่งและการปกครองมาใช้กับชีวิตปกติได้อย่างไร เมื่อนักรบได้บรรลุถึงภาวะจิตบางระดับ ได้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งถึงหลักการพื้นฐานแห่งศักดิ์ศรีและความอ่อนโยน ทั้งได้ซาบซึ้งในหลักการราละ หลักการลา เนียนและลู่ เมื่อนั้นเขาก็อาจสะท้อนออกมาถึงความรุ่มรวยมั่งคั่งในชีวิตของตน รากฐานการปฏิบัติเพื่อไปสู่ความรุ่มรวยชนิดนี้ ก็คือการเรียนรู้ที่จะรวบรวมความดีงาม ซึ่งดำรงอยู่ในตนขึ้นมา เพื่อว่าความรู้สึกถึงความดีงามจะได้เปล่งประกายออกไป ความดีงามนั้นอาจสะท้อนให้เห็นในการหวีผม ในการแต่งเนื้อแต่งตัว ในการจัดแต่งห้องนั่งเล่น ในอะไรก็ตามซึ่งดำรงอยู่ในโลกของคุณ ต่อจากนั้นก็อาจเป็นไปได้ที่จะไปให้ไกลขึ้น สัมผัสถึงความมั่งคั่งได้ลึกซึ้งขึ้น โดยการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าแก้ว7ประการแห่งกษัตราธิราช นี่เป็นราชธรรมเนียมแต่โบราณซึ่งใช้กันในอินเดีย เพื่อบ่งบอกถึงคุณสมบัติของกษัตริย์ แต่ในกรณีนี้เรากำลังกล่าวถึงการพัฒนาคุณสมบัติเหล่านั้นขึ้นมาในปัจเจกชน แก้วมณีดวงแรกของผู้ปกครองก็คือ นางแก้ว ราชินี หรือถ้าคุณอยากจะเรียกว่าภรรยาหรือสามีก็ตาม หมายแสดงถึงหลักการแห่งความดีงามในครอบครัว เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่กับใครบางคน ซึ่งคุณอาจแบ่งปันทุกสุขร่วมกัน ทั้งแบ่งปันปรีชาญาณและด้านลบของชีวิต คนผู้นี้จะช่วยคุณให้เปิดเผยตัวตนออกมา คุณไม่จำเป็นต้องเก็บกดซ่อนเร้น อย่างไรก็ตามบุคคลแห่งชัมบาลาอาจไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้ มีที่ทางสำหรับคนโสดอยู่เสมอ คนโสดนั้นเป็นมิตรของตนเอง เช่นเดียวกับที่มีแวดวงของมิตรสหาย หลักการพื้นฐานก็คือการพัฒนาความดีงามและความมีเหตุมีผลขึ้นมาในความสัมพันธ์ แก้วมณีดวงที่สองของกษัตราธิราชก็คือเสนาบดีแก้ว หลักการของเสนาบดีก็คือการมีที่ปรึกษา คุณมีคู่ครองซึ่งช่วยส่งเสริมให้เกิดความเอื้อเฟื้อ และถัดมาคุณก็มีเพื่อนซึ่งให้คำปรึกษา กล่าวกันว่าเสนาบดีนี้จะต้องเป็นผู้สุดหยั่งถึง ความสุดหยั่งถึงในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเพื่อนของคุณเป็นคนชั่วร้ายหรือยากที่จะคาดเดา หากหมายถึงว่าเขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายหรือแผนการใดๆซ่อนอยู่ในจิตใจ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์กับคุณมัวหมอง คำแนะนำหรือความช่วยเหลือของเขาเปิดกว้างชัดเจนยิ่ง แก้วดวงที่3คือขุนพลแก้ว ซึ่งหมายแทนความไม่หวาดหวั่นและการปกป้องภัย ขุนพลนี้ก็คือเพื่อนเช่นกัน เป็นเพื่อนผู้ซึ่งปราศจากความกลัว พร้อมที่จะปกป้องช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ขุนพลคือเพื่อนผู้ซึ่งกังวลห่วงใยคุณอย่างจริงจัง เมื่อเปรียบกับผู้ให้คำปรึกษา แก้วดวงที่4คือม้าแก้ว ม้าหมายถึงความตรากตรำ รับภาระหนักและนำพาคุณผ่านพ้นสถานการณ์ คุณจะไม่ตกหลุมพรางแห่งความเกียจคร้าน หากมุ่งมั่นไปเบื้องหน้ากระทำการร่วมกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต แก้วดวงที่5คือช้างแก้ว ซึ่งหมายถึงความมั่นคงสม่ำเสมอ คุณจะไม่สั่นคลอนด้วยลมแห่งความหลอกลวงและความสับสน คุณมั่นคงเหมือนดั่งช้าง ในขณะเดียวกันช้างก็ไม่ได้ปักอยู่ในดินเหมือนต้นไม้ หากมันสามารถเดินเหินเคลื่อนไหว ดังนั้นคุณจึงอาจเดินและเคลื่อนที่ไปเบื้องหน้าอย่างสม่ำเสมอมั่นคง ดังประดุจนั่งอยู่บนหลังช้าง แก้วดวงที่6คือจินดามณี ซึ่งเกี่ยวพันอยู่กับความเมตตาปราณี คุณไม่ได้ยึดมั่นอยู่กับความมั่งคั่ง ซึ่งคุณได้รับมาโดยการประยุกต์หลักการวิเศษมาใช้ หากแต่คุณยอมสละออกไป ยอมให้อย่างมีไมตรีจิต อย่างเปิดเผยและมีอารมณ์ขัน แก้วดวงที่7คือจักรแก้ว ตามหลักโบราณแล้วผู้ปกครองแห่งจักรวาลนั้นทรงถือจักรทอง ในขณะที่กษัตริย์ผู้ปกครองโลกเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ได้รับมอบจักรเหล็ก เพราะเหตุที่ท่านเป็นผู้ปกครองโลกนี้ ในความหมายส่วนตัวแล้ว จักรหมายถึงการบังคับบัญชาโลกของตน คุณอาจดำรงอยู่ในสถานะของตนอย่างเหมาะสมและเต็มเปี่ยมในชีวิต เพื่อว่าหลักการอันสูงค่าเหล่านั้นจะได้ผสานสอดคล้องผลักดันความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีให้เกิดขึ้นในชีวิต โดยการประยุกต์ใช้แก้ว7ประการนี้ คุณก็อาจจัดการกับชีวิตครอบครัวได้อย่างเหมาะสม คุณมีสามีหรือภรรยาซึ่งช่วยเสริมความเอื้ออารี คุณมีกัลยาณมิตรเป็นที่ปรึกษา มีผู้คุ้มครองหรือมีมิตรสหาย ซึ่งไม่กลัวที่จะรักคุณ คุณยังมีพาหนะสำหรับการเดินทาง มีเครื่องมือช่วยประกอบกิจการงาน ซึ่งใช้ม้าเป็นสื่อแทนความหมาย คุณขับขี่ไปบนพลังงานของตนตลอดเวลา คุณจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อปัญหาใดๆในชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน คุณจำเป็นต้องตีนติดดิน ต้องมั่นคงเหมือนดังช้าง เมื่อมีสิ่งเหล่านี้แล้วจะมัวพอใจอยู่เพียงนี้หาได้ไม่ คุณจะต้องเมตตาปราณีต่อผู้อื่น เหมือนดังจินดามณี หรือแก้วสารพัดนึก ด้วยเหตุเหล่านี้เอง คุณจึงปกครองบ้านได้อย่างสมบูรณ์ คุณถือจักรแห่งอำนาจ นั่นคือญาณทัศนะที่ว่าด้วยการจัดการกับบ้านและครอบครัวอย่างอริยะ เมื่อได้กระทำสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณได้สะสางจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสมและเต็มเปี่ยมแล้ว คุณอาจสัมผัสได้ถึงฝนทองซึ่งตกลงมาอย่างต่อเนื่อง มันหนักแน่น เรียบง่ายและชัดตรง เมื่อนั้นคุณจะบังเกิดความรู้สึกอันอ่อนโยนและเปิดเผย ดังประหนึ่งมีบุปผาอันงดงามเบิกบานออกอย่างรุ่งโรจน์ในชีวิต ไม่ว่าจะในการกระทำใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับหรือปฏิเสธ คุณเริ่มที่จะเปิดตัวเองออกสู่ทิพยสมบัติแห่งปรีชาญาณชัมบาลา ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเมื่อมีความประสานกลมกลืนเกิดขึ้น เมื่อนั้นก็มีความมั่งคั่งพื้นฐานอยู่ด้วย แม้ว่าในขณะนั้นคุณอาจไม่มีเงินแม้สักแดง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะคุณได้มั่นคงอยู่ชั่วนิรันดร์แล้ว ถ้าคุณต้องการจะช่วยแก้ปัญหาของโลก คุณจะต้องเริ่มจัดการกับบ้าน จัดการกับชีวิตของคุณให้เป็นระเบียบเสียก่อน นั่นดูเหมือนเป็นคำเปรียบเปรย ผู้คนมักจะมีความต้องการอันสูงส่งที่จะขึ้นอยู่เหนือชีวิตอันอ่อนล้าของตน เพื่อที่จะช่วยเหลือโลก แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มขึ้นที่บ้าน ก็นับว่าไม่มีความหวังที่จะช่วยโลกได้ ดังนั้นขั้นตอนแรกของการเรียนรู้ที่จะปกครองก็คือ การเรียนรู้ที่จะปกครองบ้านของตน โลกของตน ไม่น่าสงสัยเลยว่าถ้าคุณทำดังนั้น แล้วขั้นต่อไปจะไม่ติดตามมาโดยธรรมชาติ แต่ถ้าคุณพลาดที่จะทำดังนั้น เมื่อนั้นบรรณาการทั้งสิ้นที่คุณมอบให้แก่โลก ก็รังแต่จะก่อให้เกิดความปั่นป่วนสับสนยิ่งขึ้น จบในภาคที่2นะคะ สัปดาห์หน้ามาติดตามภาคที่3 ปัจจุบันขณะอันแท้จริง กลับมาติดตามรับฟังชัมบาลาหนทางอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบของท่านเชอเกียมตรุงปะ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังและสวัสดีค่ะ